สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูบอลเต็งประจำวันพฤหัสที่ 9 พฤษภาคม 2567 นะครับส่วนผลบอลเมื่อคืน 3 คู่ที่ผมให้ไว้ในคลิปนะครับผมคลับบูธกับฟิออเสมอ1-1นะฮะคู่นี้ให้อยู่คลับบูธราคาเสมอก็ยกไปนะครับคู่ 2 ผมให้อยู่มาดริดเจ้าบ้านนะครับราคาครึ่งลูกนะครับจบที่ราชันชนะ 2-1 คู่นี้กินเต็มครับแล้วก็คู่ที่ 3 ผมให้อยู่ต่อปีเตอร์โบโรเจ้าถิ่นราคาครึ่งครบลูกนะครับคู่นี้จบ 1-1 นะฮะก็เจ๊งไปตามระเบียบนะครับแต่เอาตรงๆคู่นี้ผมก็บอกในคลิปย้ำหลายรอบนะว่าเอามาประกอบรายการเฉยๆนะครับไม่ชัวร์อยู่ละเน้นไปที่มาดริดนะครับผมโอเคตามนี้นะฮะเมื่อวานนี้เข้า1เจ้า1เจ๊ง1นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยพาดูกันต่อนะว่าจะบวกหรือเปล่ายังไงใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกก็ฝากกดติดตามทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางคือทาง LINE @bomb88 นะครับผมจะพยายามคัดเน้นๆมาให้ทุกวันวันละตัว2ตัวอยู่แล้วนะครับใครอยากได้ทีเด็ดดีๆก็ทักมาได้เลยนะฮะที่ LINE @bomb88 นะครับส่วนวันนี้ครับก็ยังเป็นคิวของฟุตบอลยุโรปเหมือนเดิมนะครับ3คู่นะครับ2คู่จากศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศเลกที่2นะครับเตะพร้อมกันเลยฮะเวลาตี 2ตรงนะครับอตาลันตาเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์และไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอกับ RS โรม่านะครับแล้วก็อีก1คู่ครับจากศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบเดียวกันเลยแล้วก็เตะเวลาเดียวกันคือตี 2ตรงโอลิมปิกอสครับเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งก็แน่นอนนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมวันนี้นะฮะมีเหมือนเดิมนะครับ3คู่นี้ทายผลสกอร์ให้ถูกต้องครับติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้เรียบร้อยนะครับทายถูกก็รับไปเลยฮะ 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและ 10,000 บาทครับสำหรับท่านไหนที่เป็น VIP กับผมนะครับส่วนคู่ปลอบใจราคา 200 บาทนะครับขอยกไปที่คู่ใหญ่สุดก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับ RS โรม่าละกันนะครับคู่นี้แจก 200 นะฮะถ้าเกิดทายถูกคู่เดียวซึ่งกิจกรรมทายผลสกอร์ชิงเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยผมจัดทุกวันแล้วก็แจกทุกวันนะครับผมประกาศผลรางวัลแทบจะรายวันด้วยซ้ำไปนะฮะอย่างเมื่อวานนี้ก็มีคนได้200กับผมเนี่ย10คนด้วยกันนะครับผมก็รายชื่อปรากฏตามหน้าจอตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครที่ได้รับรางวัลจากผมแล้วหรือใครที่เคยได้รับรางวัลจากผมเรียบร้อยแล้วยังไงคอมเมนต์ให้เครดิตกันหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล3คู่วันนี้กันเลยดีกว่าครับไปเริ่มที่รายการเล็กสุดก่อนดีกว่าเนาะอ่ะไปดูโอลิมปิกอสครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับผมเลกแรกเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับเป็นโอลิมปิกอสเนี่ยที่บุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ถึงวิลล่าปาร์คมาก่อนนะครับ4-2 เพราะฉะนั้นสถานการณ์โดยรวมเนี่ยถือว่าโอลิมปิกอสค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะครับ ได้เปรียบผลสกอร์2ลูกนะครับแล้วก็นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยนะฮะแถมผลงานของโอลิมปิกอสเนี่ยโดยรวมนะฮะช่วงหลังถือว่าดีมากๆนะครับชนะ3เสมอ1จากการลงสนาม4เกมหลังสุดแล้วก็พักเยอะกว่าแอสตันวิลล่าด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากจบภารกิจจากแอสตันวิลล่ามาแล้วเนี่ยโอลิมปิกอสยังไม่มีโปรแกรมเตะเลยนะครับพักมาเต็มๆ1อาทิตย์เลยขณะที่แอสตันวิลล่านะครับหลังจากแพ้กอสเนี่ยก็กลับไปเล่นฟุตบอล Premier League ครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยบุกไปแพ้ไบรตันมานะฮะ0-1สถานการณ์ใน Premier League ของแอสตันวิลล่าเองก็ยังต้องบอกว่า คือค่อนข้างสดใสแหละ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่จะร่วงมาอยู่พื้นที่ฟุตบอลยูโรปาลีกอันดับ 5 อยู่นะครับ คือปัจจุบันวิลล่าเขาอยู่อันดับ 4 นะ พื้นที่ของ UCL ซึ่งสภาพความพร้อมวันนี้ครับผมทางฝั่งของแอสตันวิลล่าทีมเยือนก่อนนะครับ ตัวเจ็บเซตเดิมทั้งสิ้นครับจำพวก ยาคอบแรมซี่ ไทรอนมิง บูบากากามาร่า เอมิลิโน บูเอนเดีย อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่า 2 ตัวที่อาจจะต้องรอเช็คฟิตนิดนึงก็คือทางด้านของยูริเทเลมอง แล้วก็เอมิลิโน มาติเนสนะครับผู้รักษาประตูตัวหลักนะฮะต้องรอดูว่าจะจัดทัพยังไงสำหรับอูไนเอเมรี่ส่วนทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมเปียกอสนะครับมีตัวเจ็บอยู่ 3 ตัวครับแต่เป็นตัวเจ็บเดิมทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจูเลียนเบนโคเน่บันดิโอกูฟาดิก้ารวมถึงโดรอนเลตเนอร์นะครับผมก็เป็น 3 ตัวเจ็บเดิมทั้งสิ้นของพวกเขานะครับผมอาจจะต้องมีเช็คฟิตนิดนึงสำหรับกองหลังอาร์เจนตินาอย่างฟรานซิสโกออเตกา1รายเท่านั้นนะครับก็สภาพทีมโดยรวมสำหรับโอลิมเปียกอสถือว่า full team ฮะโดยวันนี้คาดว่าเจ้าถิ่นครับของคุณเซโฮเซลุยส์เมนเดลิบ้านะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 โอ้โหนี่ขอพูดนิดนึงนะนี่กุนซือนี่ไม่ใช่ระดับขี้ไก่ขี้กานะครับเนี่ยเมนเดลิบ้านะครับคุมทีมในลาลิก้าลีกสเปนมาเยอะนะ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นร่างของคอนสแตนตินอสโซลาคิสนะครับเซนเตอร์ฮาฟคู่จะใช้เป็นเรสซอสจับคู่กับดาวิดคาโมครับแบ็คขวาเป็นโรดินายแบ็คซ้ายเป็นฟรานซิสโกออเตกานะครับถ้าหายเจ็บลงได้นะส่วนแผงกลางรับคู่ครับเป็นวิเชนเต้อีบอร่าจับคู่กับซานดิเอโกเฮเซ่ครับเกมรุก3ตัวครับเป็นคอสตาสฟอร์จูนิสชิควินโยแล้วก็ดานิเอลโปเดนส์นะครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นอายุบเอลคาบีซึ่งโดยเฉพาะในรายหลังนี่ซัดไป 3 ลูกในแมตช์ล่าสุดที่เจอวิลล่านะฮะทำแฮตทริกใส่เลยส่วนฝั่งของแอสตันวิลล่าครับอูไนเอเมรี่วันนี้ใช้ระบบเดียวกันคือ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูครับคาดว่าเป็นโรบินโอเซนเซนเตอร์เป็นเอสรีกองซ่ากับพอตอเรสแบ็คขวาแมตตี้แคชแบ็คซ้ายลูกาดีนครับกลางรับคู่เป็นดักกัสลุยกับจอห์นแม็กกินเกมรุก3ตัวบนเป็นลีออนไบยี่มอร์แกนโรเจอร์แล้วก็มูซาเดียบี้ครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นโอลิวัตกินซึ่งตอนแรกผมก็แอบสงสัยนะว่าวิลล่าเนี่ยนะจัดสำรองลงหรือเปล่าแมตช์ที่แล้วทำไมมันแพ้เยอะจังจริงๆก็ถือว่าจัดชุดใหญ่ลงอยู่เหมือนกันนะไม่ได้ว่าชุดอ่อนนะครับและทั้ง2ทีมเองเนี่ยก็ห่างหายจากความสำเร็จในระดับเวทียุโรปมาอย่างยาวนานมากๆนะครับอย่างแอสตันวิลล่าเองเนี่ยก็เคยได้แชมป์ในระดับยุโรปนะครับก็คือศึกยูโรเปียนคัพเมื่อปีฤดูกาล 1981 ถึง 1982 ครับซึ่งมันยาวนานมากๆครับกว่า 40 ปีมาแล้วนะฮะหลายๆคนเนี่ยยังไม่เกิดซะด้วยซ้ำไปนะครับส่วนโอลิมเปียกอสเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เคยเข้าถึงรอบชิงในเวทีระดับยุโรปมาก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดวันนี้ทำได้เนี่ยก็จะเป็นทีมที่2นะครับผมต่อจากทางด้านของพานาธิไนกอสที่เคยทำได้มาแล้วนะครับในปี 1971 ฮะโอ้โหนี่ก็คือนานมากๆเหมือนกันซึ่งถ้าพูดถึงศักยภาพตัวผู้เล่นแล้วนะอันนี้เอาพูดตรงๆเลยครับแอสตันวิลล่าเนี่ยมันดูดีกว่าอยู่แล้วล่ะอย่างที่ทราบกันนะครับรวมถึง เกรดและคุณภาพของทีมด้วยนะแอสตันวิลล่าอยู่ใน Premier League มันก็ย่อมดีกว่านะครับแต่ด้วยความที่แหมโอลิมปิกอสเองเนี่ยฤดูกาลนี้ก็มาค่อนข้างจะดีนะในเวทีระดับยุโรปนะครับถึงแม้ว่าในลีกเนี่ยจะยังมีห่วงอยู่ก็ตามนะเพราะกำลังขับเคี่ยวกันอยู่นะครับผมในฟุตบอลลีกกับอีก3ทีมอย่าง AEK Athens พานาธิไนกอสแล้วก็ PAOK ซาโลนิกานะฮะแต่ว่าแอสตันวิลล่าเองก็มีห่วงใน Premier League เหมือนกันนะเพราะว่า2เกมที่เหลือครับที่ต้องเจอกับลิเวอร์พูลแล้วก็คริสตัลพาเลซเนี่ยพวกเขาต้องเก็บให้ได้อย่างน้อยๆนะครับคือ2คะแนนครับเพื่อการันตีพื้นที่ฟุตบอลยุโรปผมก็เลยแอบคิดอยู่ว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยจะสนใจถ้วยนี้จริงหรือเปล่านะ เพราะว่าคือไปเน้นในลีกดีกว่าไหมนะฮะเพื่อเอาอันดับ4ครับไปเล่น UCL ฤดูกาลหน้าอันนี้น่าจะเป็นเป้าหมายใหญ่มากกว่านะแต่ถึงกระนั้นเองครับด้วยความที่โอลิมเปียกอสเนี่ยเอาชนะวิลล่ามาได้ก่อนในนัดแรกด้วยผลต่างสกอร์เกินกว่า2ลูกนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการเล่นในวันนี้ครับต่อให้กอสเนี่ยเล่นในบ้านนะครับผมเชื่อฮะว่าพวกเขาก็รู้ตัวว่าเขาเป็นรองนะครับก็คงจะ เน้นเกมรับเป็นหลักแล้วก็รอสวนกลับนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะโดนนำ 1-0 เนี่ยโอลิมเปียกอสก็คงยังไม่เปิดเกมรุกแรกเข้าใส่แอสตันวิลล่าอยู่แล้วล่ะเพราะมันก็ยังเข้ารอบถูกต้องไหมต่างกันกับวิลล่าครับที่ก็คงอยากได้ผลสกอร์ที่มันดีหน่อยนะครับผมถ้าเป็นไปได้นี่ได้เข้าชิงก็จะดีมากนะฮะผมเชื่อว่าวันนี้วิลล่านะครับผมน่าจะปลุกผีฟื้นคืนชีพขึ้นมาจัดการกับโอลิมเปียกอสได้นะครับถึงแม้ว่าต้องบุกไปเยือนที่ถิ่นกรีซก็ตามแถมโอลิมเปียกอสเองนะครับก็มีสถิติการเจอกับทีมจากอังกฤษในบ้านตัวเองไม่ดีด้วยนะครับ6เกมหลังสุดนี่ชนะแค่นัดเดียวเสมอ2แพ้3นะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้แอสตันวิลล่าผมยังเชื่อใจอูไนอาเมรีมากกว่านะอาจจะไม่ได้เกมง่ายซะทีเดียวแต่ผมเชื่อว่าบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ฉิวเฉียดแล้วกันแล้วก็เป็นโอลิมเปียกอสที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปนะครับอัตราต่อรองครับเป็นทีมเยือนแอสตันวิลล่านะครับผมบุกมาต่อครึ่งลูกนะผมวัดใจเลยครับสิงห์พังอาจวันนี้น่าจะบุกมาเฉือนได้1ลูกนะครับแบบเกมอึดอัดนะฮะสกอร์ที่คาดครับแอสตันวิลล่าบุกมาเอาชนะได้1-0ครับคู่นี้ผมให้อยู่ต่อวิลล่าทีมเยือนราคาครึ่งลูกนะครับถัดมาคู่ที่2ครับเราไปดูศึกฟุตบอลยูโรปาลีกกันบ้างนะครับผมไปเริ่มที่คู่ระหว่างอตาลันตาครับเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมักเซนะฮะ คู่นี้เตะกันแล้วนะที่มักเซในเลกแรกครับจบลงด้วยการเสมอกันไป1-1นะครับก็ถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในลีกด้วยกันทั้งคู่นะฮะแล้วก็ผลงานช่วงหลังดีด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะครับ5นัดหลังสุดไร้พ่ายด้วยกันทั้ง2ฝ่ายครับทางฝั่งของมักเซเนี่ยชนะ2เสมอ3ครับอาจจะเสมอเยอะไปหน่อยส่วนอตาลันตาเนี่ยชนะ4เสมอ1นะครับผมโดยหลังจากจบแมตช์ที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยมักเซได้พักเต็มๆยาวๆครับมาเป็นเวลา7วันติดต่อกันเลยนะครับแต่อตาลันตาเนี่ยยังมีภารกิจในลีกนะครับก็บุกไปเอาชนะซาแลนิตาน่ามาได้นะฮะ2-1ก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยพวกเขาต้องทำอันดับในลีกเพื่อไป UCL ฤดูกาลหน้าด้วยนะครับสถานการณ์ยังไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่ขณะที่สภาพความพร้อมวันนี้ครับโดยรวมก็ถือว่าสูสีกันเหมือนกันนะครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นอตาลันตานะฮะผมหลักๆเลยนะก็จะไม่มีทางด้านของราฟาเอลโตลอยนะครับแล้วก็ทางด้านของแซคโคลาซินัชนะครับโดยรายหลังเนี่ยเพิ่งจะเจ็บเมื่อแมตช์ที่แล้วนี่เองนะครับลงสนามไม่ได้แล้วก็ดาวรุ่งอย่างเอมิลโฮมนะครับผมกองกลางสวีดิชอีกหนึ่งรายที่วันนี้ก็จะไม่พร้อมลงสนามเช่นกันครับฤดูกาลนี้เจ็บออดๆแอดๆนะฮะขณะที่ทางฝั่งของมักเซนะครับผมวันนี้นะฮะขาด3นักเตะครับอย่างทางด้านของเบียลนาเดียครับกองกลางโมร็อกโก รวมไปถึงด้านของฟาเลนตินโรจิเย่นะครับผมอันนี้ก็เป็นกองกลางตัวหลักของทีมเหมือนกันครับแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยเจ็บแทบจะตลอดทั้งฤดูกาลไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะรวมถึงทางด้านของเปโดร รุยส์ด้วยนะครับผมอดีตกองหน้าจากเรอัลมาดริดทีม B นะครับผมซึ่งปัจจุบันก็ ย้ายมาอยู่กับมาร์เซย์เป็นที่เรียบร้อยละแต่เอาตรงๆก็แทบไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่าทั้ง2ทีมวันนี้โดยรวมนะถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับถ้ามองโดยภาพรวมครับโดย11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นอตาลันตาครับกุนซือขรัวเท่าครับอย่างจานเปโรกัสเปรินีจะใช้ระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูฮวนมุสโซครับ3เซนเป็นทางด้านของจอร์จิโอสคาวินีบราชิมซิตี้แล้วก็อิซักเฮนนะครับกลาง4ตัวครับผมเป็นดาวิเดสบาคอสตาเอเดอร์สันมาเตนเดรูแล้วก็มาเตโอรูเกรีนะครับผมกลางรุกคู่เป็นเตยุนคูไมเนอร์กับชาวเตเกตาลีแยครับและหน้าเป้าจะเป็นทางด้านของยาลูคาสคามัคคา ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับโอลิมปิกมาร์เซย์วันนี้ครับชองลุยส์กาเซตนะครับจะใช้ระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูพอตอเรสครับเซนทาเป็นเลโอนาร์โดเบอร์ลาดีกับซามูเอลกีกอสนะครับผมแบ็คขวาเป็นโจนาธานคลาวส์แบ็คซ้ายเป็นมิเชลมูริโลกลาง3ตัวครับเป็นจอร์แดนเวเรตาลกอฟฟี่คอนด็อกเบียแล้วก็อามินฮาริสนะครับ3เกมรุกเป็นอิสมาอิลาซาเปียเมริกโอบาเมยังแล้วก็ลุยส์เอนริเก้นะครับโอบาเมยังนี่แกยังไม่เลิกเล่นนะแล้วก็ฟอร์มดีด้วยนะฮะซึ่งคู่นี้นี่มันสูสีจริงๆนะถ้าพูดถึงเกรดทีมนะครับผมเพียงแต่อตาลันตาก็จะมีความได้เปรียบนิดนึงครับตรงที่ได้เล่นในบ้านตัวเองในวันนี้นะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองอตาลันตายังถือว่ามีห่วงนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในลีกนะครับผมอย่างที่ผมแจ้งไปว่าพวกเขาเนี่ยกำลังพยายามที่จะรักษาอันดับ 5 ไว้ให้ได้นะครับเพื่อไปเล่น UCL ฤดูกาลหน้านะครับตอนนี้โรม่านี่จี้ตูดแบบไฟลนตูดเลยแต่ก็มีแต่อีกนะคือถ้าอตาลันตาได้แชมป์รายการนี้เนี่ย พวกเขาก็ได้ไป UCL ฤดูกาลหน้าเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมี2 way ให้เลือกระหว่างรักษา 5 อันดับแรกในลีกให้ได้หรือจะเอาแชมป์ในรายการนี้นะครับซึ่งผมว่าทางด้านของกัสเปรินีเนี่ยก็คงจะต้องแบบ weight น้ำหนักกันดีๆอ่ะ วันนี้คงต้องเอาก่อนอ่ะผมเชื่ออย่างนั้นนะส่วนมาร์เซย์ไม่ต้องสืบครับถ้าอยากไป UCL ฤดูกาลหน้าต้องได้แชมป์รายการนี้เท่านั้นนะครับเนื่องจากผลงานในลีกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะไม่น่าจะตามทันละแล้วดูแล้วไม่น่าจะได้ไปสักถ้วยด้วยนะครับถ้าดูจากอันดับเนี่ยกลายเป็นว่ามาร์เซย์นี่ต้องเน้นถ้วยนี้แบบแทบจะ 100% เต็มนะครับผมแต่ถ้าว่าความน่ากลัวอยู่ที่เกมเยือนของมาร์เซย์ในฤดูกาลนี้ครับผมรวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับมันไม่ค่อยดีครับคือการชนะ4เสมอ7และแพ้ไปถึง13เกมครับถือว่าแพ้เยอะมากๆและถ้าคิดว่าแค่นี้ยังน่ากลัวไม่พอนะครับ13เกมเยือนหลังสุดครับเอาใกล้ๆขึ้นหน่อยนะของมาร์เซย์นะฮะชนะแค่1เสมอ2และแพ้ไป10เลยนะครับ เกมเยือนนี้ต้องบอกว่าเน่าสนิทจริงๆแต่ขณะเดียวกันอตาลันตาเนี่ยเกมในบ้าน6นัดล่าสุดก็ชนะ3เสมอ1แพ้2ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยัง ดูแล้วแบบพอไหวอะแล้วผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะคือว่าถ้าอตาลันตาผ่านลิเวอร์พูลมาได้เนี่ยผมเชื่อว่าพวกเขาเอาจริงเอาจังอะสำหรับถ้วยนี้นะครับผมอ่ะวันนี้ผมยังไงผมก็ยังมองว่าผมชอบอตาลันตามากกว่านะเนื่องด้วยเหตุผลหลักๆเลยคือ1มักเซครับเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนห่วยมากๆในปีนี้นะฮะแล้วก็2เองครับผมอตาลันตาเองเนี่ยได้ผลเสมอมาในแมตช์แรกแมตช์นี้มันเหมือน reset กันใหม่ครับผมเพราะฉะนั้นรูปเกมที่ออกมาเนี่ยมันจะมาแบบเป็นธรรมชาติคุณเข้าใจปะมันไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมาก่อนนะครับแล้วราคาก็ถือว่าไม่แรงด้วยนะครับผมเรเปิดมาอตาลันตาเจ้าถิ่นต่ออยู่ที่ปปน้ำเต็มนะครับคู่นี้ผมจัดไปได้เลยผมเชื่อว่าเต็มที่แค่เสมอเสียครึ่งนะหูขาดก็ยังโอเครับได้ครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะกินเต็มนะครับผมคู่นี้ให้อยู่ต่ออตาลันตาเจ้าถิ่นราคาปปแล้วกันนะฮะโดยสกอร์ที่คาดครับก็อตาลันตาเอาชนะไป2-0แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าน่าจะชนะขาดแบบสบายๆนะครับและคู่สุดท้ายครับคู่เอกของเราในค่ำคืนนี้นะครับเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอกับ RS โรม่านะครับผมแมตช์แรกนี่เป็นเลเวอร์ครับที่ทำได้ดีกว่านะครับบุกไปเอาชนะโรม่าได้ถึงกรุงโรมเลย2-0 ผลงานดีทุกรายการนะสำหรับลูกทีมของชาบี้อลองโซนะครับผมแล้วก็หลังจากที่พวกเขาชนะโรม่ามาแล้วครับกลับไปเล่นในลีกครับนี่ขนาดว่าได้แชมป์ไปแล้วนะฮะก็บุกไปถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกระจุยกระจายครับ5-1นะครับผม สุดๆจริงๆไม่มีผ่อนเลยนะครับผมตัวจริงที่ลงกันครบครันอ่ะคุณคิดดูแล้วกันอันนี้พูดถึงนัดที่เจอไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะส่วนทางฝั่งของโรม่าครับหลังจากที่แพ้เลเวอร์มาแล้วเนี่ยกลับไปเล่นในลีกครับก็เปิดบ้านเสมอกับยูเว่ไป1-1นะครับช่วงหลังๆต้องบอกนิดนึงว่าโรม่าผลงานเริ่มแผ่วนะพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้วทุกรายการ3เกมติดต่อกันนะครับเสมอ2แล้วก็แพ้1แต่ความน่าสนใจของเกมนี้ในวันนี้นะครับก็คือทั้ง2ทีมเนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยแม้แต่ตัวเดียวครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะได้เห็นทั้ง2ทีมเนี่ยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบใส่กันอย่างแน่นอนครับใครนอนดึกได้นะพรุ่งนี้ไม่มีทำงานวันนี้แนะนำให้หาช่องทางธรรมชาติดูได้เลยหรือถ้าใครติดทางด้านของ True Vision อยู่แล้วก็เปรมๆไปเลยครับทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้ชาบี้อลองโซจะใช้ระบบ 3-4-2-1 ครับเป็นระบบประจำนะฮะผู้รักษาประตูจะเป็นมาทัชโควานะครับเสร็จนะครับ3ตัวเป็นเอ็ดมอนด์ทับโซบาโจนาธานทาแล้วก็ทางด้านของเปียโรฮินคาปี้นะครับกลาง4ตัวครับเป็นโจซิฟสตานิซิชกรานิตชาก้าโรเบิร์ตอันดริชแล้วก็อาเรนโดรกีมาโดกลางรุก2ตัวครับเป็นทางด้านของเจเรมี่ฟริมปงกับฟอเรนเวิร์สนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้น่าจะใช้เป็นอาร์มินอัตลี่นะครับขณะที่ฝั่งโรม่าครับของดานิเอเล่เดรอสซี่วันนี้จะใช้ระบบ 4-3-2-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นไมซิวิลล่าเซนครับคู่เป็นคริสมอลลิงกับจาลูก้ามันชีนี่แบ็คขวาเป็นเซกิเซลิกแบ็คซ้ายเป็นเลโอนาร์โดสปินาโซล่ากลาง3ตัวครับผมเป็นไบรอันคริสตันเต้เลนโดรปาเลเดสแล้วก็เลโซเปเยกินี่นะครับหน้าต่ำ2ตัวเป็นสเตฟานเอลชาราวีกับปาโลดิบาล่าแล้วก็ให้พี่ตู้ครับโรเมลูลูกากูยืนเป็นหน้าเป้าซึ่งถ้าดูจากรายชื่อแบบตามคาดการย้ำดอกจันว่าอันนี้คือรายชื่อแบบตามคาดการนะฮะณขณะนี้เนี่ยนั่นคือหมายความว่าทางด้านของเลเวอร์เนี่ยจะไม่ได้ใช้ชุดใหญ่ลงนะครับแต่เป็นชุดผสมครับพักตัวผู้เล่นหลายตัวเลยทีเดียวซึ่งทางนี้ทั้งนั้นก็อาจจะด้วยเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยได้ผลสกอร์ที่ต้องการมาแล้วนะครับใน เลกแรกนะฮะซึ่งทำได้ดีแบบมากๆด้วยกับผลต่างสกอร์นะครับผม2ลูกในฐานะทีมเยือนดังนั้นวันนี้ขอแค่เสมอหรือแพ้สักลูกหนึ่งอ่ะก็ยังเข้ารอบชิงเลยนะครับแล้วถ้าถามว่าถ้วยนี้เนี่ยสำคัญกับทางฝั่งชาบิอลองโซไหมเนี่ยก็แหมจะพูดยังไงดีคืออ่ะชนะถ้วยนี้ได้โควต้าไป UCL ก็ไม่จำเป็นนะเพราะพวกเขาได้แชมป์บุนเดสลีกาไปละคือถ้าจะทำให้ได้แชมป์รายการนี้ก็เพียงแค่ต้องการ trophy มาประดับในฐานะเป็นทีม double แชมป์ฤดูกาลนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วมันจะกลายเป็น double แชมป์แบบไร้พ่ายด้วยนะถ้าเกิดสมมติว่าแมตช์นี้เนี่ยเลเวอร์คูเซ่นไม่แพ้คาบ้านให้กับโรม่านะครับผมคือในบุนเดสลีกาในบอลลีกเนี่ยพวกเขาไร้พ่ายอยู่แล้วอันนี้หลายคนทราบนะครับส่วนรายการนี้เนี่ยพวกเขาก็ยังไร้พ่ายเช่นกันนะฮะซึ่งทีมสุดท้ายครับที่สามารถคว้าแชมป์ยุโรปได้โดยที่ไร้พ่ายนะครับก็คือ unbeaten record นะครับล่าสุดนี่คือทางด้านของเบนฟิก้านะโดยสถิติชนะ 40 เสมอ 8 นะครับอันนี้คือหมายความว่าไร้พ่ายในทุกรายการแล้วกูก็มาคว้าแชมป์ฟุตบอลยุโรปด้วยนะมีเบนฟิก้าที่ทำได้ครับยาวนานมากๆสถิตินี้นี่ผมว่าน่าจะหลายสิบปีอยู่นอกจากนี้แล้วครับเลเวอร์คูเซ่นเองก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะฮะในระดับเวทียุโรปครับครั้งแรกในรอบ 22 ปีอีกด้วยถ้าใครจำกันได้เกิดทันนะครับก็ 22 ปีที่แล้วเนี่ยเลเวอร์เนี่ยเข้าชิงนะในฟุตบอลยุโรปนะครับแล้วก็ได้รองแชมป์ซึ่งปีนั้นรู้สึกจะได้ triple รองแชมป์ด้วยอ่ะทั้งบอลลีกบอลยุโรปบอลถ้วยในประเทศนะครับส่วนตัวผมเกิดทันอยู่นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นปี 2002 นะครับตอนนั้นนี่เจอซีดานวอลเล่หายเลยนะฮะเหมือนจะดูอยู่ด้วยซ้ำไปซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่าเลเวอร์คูเซ่นได้เปรียบอยู่เยอะนะครับต่อให้จะเอาทีมชุดผสมลงก็ตามแต่นะผลงานในรายการนี้เกมในบ้านพวกเขาชนะ 6 เสมอ 2 ไร้พ่ายอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เกมรุกนี่ดุดันซะเหลือเกินฮะโรม่าเองเนี่ยเกมเยือนไม่ดีอยู่แล้วด้วยเป็นทุนเดิมนะในฤดูกาลนี้โอเคแหละได้เดรอสซี่เนี่ยมาคุมทีมก็มีความคึกคืนคึกคักขึ้นมาเยอะนะครับสำหรับลูกทีมของหมาป่าแต่ว่าเจอกับเลเวอร์คูเซ่นที่โอ้โหฤดูกาลนี้ฟอร์มมันโคตรจะแกร่งเหลือเกินผมก็เลยคิดว่าแหมมันค่อนข้างยากนะเล่นในกรุงโรมยังแพ้ครับวันนี้บุกมาเยือนเลเวอร์ที่ถึงถิ่นไบอารีนาเนี่ยนะคือมันต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่ครับตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่ให้เลเวอร์ได้สวนแล้วเลเวอร์ฤดูกาลนี้นะครับเกมสวนกลับนี่แบบโอ้โหโคตรดีเลยผมดูในหลายๆเกมนะพวกเขาใช้เกมสวนกลับทั้งนั้นนะครับในการทำประตูใส่คู่แข่งถึงแม้ว่าสถิติของเลเวอร์ในการเจอกับทีมสโมสรจากอิตาลีนะครับผมโดยภาพรวมจะไม่ค่อยดีก็ตามนะในประวัติศาสตร์นี่12 เกมล่าสุดที่เปิดบ้านเจอกับทีมจากอิตาลีเนี่ยเปิดบ้านเจอกับทีมจากอิตาลีนะย้ำว่าในบ้านนะฮะชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 5 มันไม่ค่อยดีครับแต่นั่นมันคืออดีตครับถ้าเทียบกับผลงานณปัจจุบันโอ้โหมันต้องตบมือให้เลยอ่ะผมว่าวันนี้เลเวอร์ชนะอีกรอบนะฮะอาจจะชนะเฉือนๆหรือยังไงก็ตามแต่ผมว่าชนะแน่นอนนะครับอัตราต่อรองเปิดมาไม่แพงด้วยนะฮะตามทรงเพราะว่าเลเวอร์น่าจะจัดชุดผสมลงก็คือต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับก็ผมยังเชื่อว่าเลเวอร์ทำได้นะวันนี้นะครับผมให้อยู่ต่อเลเวอร์เจ้าถิ่นไปแล้วกันนะครับราคาครึ่งลูกสกอร์ที่คาดผมมองว่าเลเวอร์จะเฉือนเอาชนะไปได้นะฮะ2-1นะครับน่าจะมีสกอร์ด้วยกันทั้ง2ฝ่ายเพราะว่าโรม่าเข้ามาเปิดเกมบุกแรกนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะทั้ง 3 คู่เดี๋ยวลองดูกันละกันนะครับ คู่แรกนี่ผมให้อยู่ต่อแอสตันวิลล่าทีมเยือนราคาครึ่งลูกนะครับ คู่ที่ 2 ผมให้อยู่ต่ออตาลันตาเจ้าถิ่นราคาปอปอครับ และก็คู่ที่ 3 ผมให้อยู่ต่อเจ้าถิ่นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นราคาครึ่งลูกนะครับ วันนี้ให้ต่อหมดเลยอ่ะว่ากันอย่างนั้นละกันนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะผลงานเป็นยังไงนะครับ มี 1 ตัวแหละที่ผมชอบในวันนี้นะ ยังไงลองเข้าไปทักทายผมได้ละกันที่ LINE @บอม88นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวดูทีเด็ดผมนะกันนะฮะ อย่าลืมกิจกรรมทายผลสกอร์ 3 ตัววันนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะ ติด #บูมบอลเต็งให้เรียบร้อยเท่านั้นนะครับ ใครไม่ติดแล้วดันทายถูกไม่ได้เงินสักบาทนะ ยังไงมาลุ้นเงินหมื่นไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ วันนี้ลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ วันศุกร์มีบอลนะ บอกไว้ก่อน รอดูคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ